ครับ ผม Tawan วิหกรัตน์ครับ อายุ สามสิบ ปีกำลังจะ สามสิบเอ็ด ครับ จบการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็เรียนสวนกุหลาบมาก่อน แล้วก็ตอนเด็กเรียนโรงเรียนของคุณย่าครับ
เออ
โหวันนี้ได้รับเกียรติมาทานข้าวกับ พี่เต
สองสาม
ครับผม
อาเตระหว่างเจเจกับต้าเหนิงขอให้เตเลือกความสวยแต่ว่าใครสวยกว่ากันคะ
สวยใครสวยกว่ากันพูดยากแต่ว่าสวย พอๆกันแต่ว่าอ่าเจจะสวยแบบผมสั้นกว่า เจจะสวยแบบรวบผม ตั้งแต่สวยแบบปล่อยผม
เจเจเหนียงออกเจเหนียงออก
แล้วเจเจก็จะสวยแบบมนๆหน่อย ตั้งแต่เขาจะสวยมน
สวยมันมน
สวยมน
กลมกลมๆมาก
มนแปลว่าอะไรอ่ะ
มนมนอาจจะแบบสุภาพไปอ่ะกลมกลม
มนนมสดเพราะ
ๆสวย
กลมกลม
ว่าเพื่อนอยากกินมนนมสด
มนมนๆใช่
กูอยากกินแหละพูดแล้วก็อยากกิน
พูดเป็นน้ำเสียงอย่างไร พูดเป็นน้ำเสียงอย่างไร
เชิญชวน ไข่พา
ตักเตือนตักเตือน
ไปเชิญชวนอย่างนี้ไม่ไม่ได้เลยนะต้องแบบเชิญชวนแบบ
คีวินหนึ่ง
เฮ้ย
ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง